มีโปรดีๆมาให้อีกแล้วครับ กับเก๋นะครับผม สวัสดีครับ89,000 ออกรถครอบครัวไปใช้กันได้เลยนะครับผมมาดูกันดีกว่าครับ ในรุ่น Everest 10 นะครับผมมีโปรโมชั่นสุดพิเศษมาให้นะครับผม ราคาเพียง 1,249,000 บาทได้อะไรบ้างนะครับผมแน่นอนครับอยู่กับเก๋ครับไม่เคยทำให้ผิดหวังนะครับผมมาดูกันดีกว่าครับว่าชุดแต่งแบบราคาพิเศษเนี่ยครับพร้อมราคา 1,249,000 บาทเนี่ยได้อะไรบ้างนะครับจริงๆแล้วนะครับผมลูกค้าเขาอยากได้เป็นรถชุดแต่งเป็นแบบตัวเทนนะครับแต่เป็นแต่งแบบ Sport เนาะผมก็เลยแนะนำลูกค้าแบบนี้ดีกว่าครับให้ฟรีๆเลยดีกว่า มาพร้อมกับกระจังหน้าแบบนี้เลยครับ จริงๆ กระจังหน้าตัว FORD เนี่ยครับมันเป็นเอกลักษณ์ของ Ford อยู่แล้วเนาะมันเป็นคำว่า Ford เลยนะครับพอใส่เข้าไปมันก็ทำรถให้มันรถมีความแข็งแรงความดุดันขึ้นมากว่าของกระจังหน้ารุ่นอื่นดีกว่าเนาะพอใส่แบบนี้ครับมีความสูงมีความลุยมีความแข็งแกร่งในรุ่น Ford Everest แบบนี้ครับสมชื่อ Everest นะครับผมแน่นอนครับใส่แค่กระจังหน้าไม่พอเรามาดูดีกว่าครับว่าแต่งแบบ Sport เขาแต่งแบบไหนแน่นอนครับด้านข้างครับผมนี่เลยครับเอกลักษณ์ของรถ Sport นะครับจะเป็นล้อสีดำนะครับจะเป็นล้อสีดำเงานะครับ ล้อดำเงาตัวนี้นะครับจะอยู่เฉพาะในรุ่น Everest Sport นะครับผมแน่นอนครับเราเอามาใส่ในรุ่น Everest 10 นะครับ ดูผิวเผินเนี่ยครับ Everest Sport แน่นอนนะครับผม ยางเดิมล้อเดิมนะครับผมในรุ่น Sport นะครับโปรโมชั่นแบบนี้นะครับผมมาพร้อมกับฟิล์มสุดพิเศษเลยแน่นอนครับฟิล์มตัวนี้นะครับเป็นฟิล์มแบบเซรามิก ฟิล์มเซรามิกนี่กัน เขาเรียกว่ากันแสง UV ได้ประมาณ 89% นะครับผมแล้วก็มีความยืดหยุ่นได้ดีด้วยนะครับผมไม่ต้องกลัวเรื่องกระจกแตกเป็นเศษเลยนะครับเพราะว่าตัวนี้ยืดหยุ่นดีแล้วก็กรองแสงได้ดีนะครับมาดูภายในกันนิดนึงครับว่าเจ้าตัวเทนเนี่ยครับเขามาพร้อมกับแบบไหนเนาะนะครับตัวนี้เป็นเบาะไฟฟ้าเฉพาะคนขับนะครับใน Everest 10 นะครับผมแล้วก็พวงมาลัยก็จะเป็นพวงมาลัยแบบพวงมาลัยไฟฟ้านะครับผมพวงมาลัยเบานะครับผมการขับขี่นุ่มนวลเนาะหน้าจอก็เป็นหน้าจอขนาด 8 นิ้วนะครับหลังพวงมาลัยนะครับหน้าจอตรงกลางเนี่ยครับหน้าจอ Sync 4A ขนาดใหญ่นะครับ10 นิ้วนะครับสามารถสั่งสตาร์ทผ่านมือถือเราได้นะครับดูตำแหน่งรถยนต์จากมือถือเราได้เช่นกันนะครับผมเป็นเกียร์6 สปีดนะครับในรุ่นนี้ถือว่าตอบโจทย์นะครับโปรโมชั่นสุดพิเศษ 89,000 ได้อะไรอีกมาดูกันอีกทีนึงครับ ด้านหลังนะครับแน่นอนEverest Sport ใช่ไหมเราก็จัดแบบนี้เลยเป็นไฟท้ายแบบ LED ไฟท้าย signature ว่างั้นเถอะไฟท้าย signature ของตัว Sport ครับเราก็จะเนรมิตมาใส่ในตัว Everest 10 นะครับผมพอใส่เข้ามาปุ๊บเราก็ดูไม่ออกแล้วแน่นอนครับ Everest Sport นะใส่ล้อเข้าไปใส่เบรกเข้าไปก็เป็น Everest Sport แล้วนะครับผมอยากได้แบบนี้นะครับพร้อมส่วนลดสุดพิเศษ หรือว่าจะรับชุดแต่งแบบนี้นะครับก็ทักเข้ามาหาผมได้นะครับใน EP นี้ก็ฝากไว้หน่อยนะครับผมอยากทดลองขับ หรืออยากเข้ามาชมรถตัวจริงเนี่ยครับก็ทักเข้ามาหาผมได้นะครับ อยากให้ผมเอารถไปให้ทดลองขับที่บ้านก็โทรเข้ามาได้เลยนะครับ 0954494533 นะครับกับเก๋นะครับผม EP นี้ฝากไว้ด้วยนะครับ โปรโมชั่นสุดพิเศษออกรถเพียง 89,000 หรือรับส่วนลดสุดพิเศษไปเลยครับ 150,000 บาท หรือราคาตัวรถสุดพิเศษเลยนะครับ 1,249,000 บาทนะครับผมอยากได้แบบไหนทักเข้ามาพูดคุยกันนะครับกับเก๋นะครับ EP นี้สวัสดีครับ